ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงนี้จำไว้จะไม่เจ็บซ้ำสอง นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆ เจ็บมาหมดแล้ว ท่านผ่านพ้นมาหมดแล้วนะ อย่าเจ็บซ้ำสองนะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบเรื่องราวต่างๆ ให้แก่ท่าน จงจำเอาไว้เลยว่ามีคนหวังดีกับท่านหรือเปล่านะครับต้องสังเกตในโชคชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะผมแต่ปัญหาตกตำแหน่ง2ถ้วยผมบอกได้เจอ partner ที่ดี เจอคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นจะเปิดใจ 100% ทุกคนมันเป็นไปได้เหรอ นะผมเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆ ตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างส่องแสงมาแล้วถึงเวลาแล้วดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาระยะเวลาอันการใกล้ นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้รับถ้วยทอง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมการได้รับถ้วยทองในครั้งนี้ล้วนแล้วมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะผมถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มอบถ้วยทองให้แก่ท่าน ท่านก็อย่าลืมไปแก้บนนะครับผมนะครับกราบไหว้สิ่งที่พูดเอาไว้นะครับผมพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลแล้วจะได้เกิดอะไรขึ้นคนอายุน้อยกว่า จะนำพาซึ่งโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างจะมาลายหายไปสิ้นนะผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงแม้จะมีมีดดาบปักลงมาเต็มตัวทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง นะทะเลาะวิวาทกับใครบางคนเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้องอยู่คนเดียวอย่าไปมีศัตรูมันเสียเวลาเปล่า จงใช้ชีวิตให้มีความสุขไปหาเงินหาทองนะไปท่องเที่ยวไปทำในสิ่งที่ท่านรักดีกว่า รับ The Moon มนต์เสน่ห์มนต์จันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับแสงสว่างเพราะฉะนั้นนะผมเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาชีวิตต้องทำจิตใจให้อ่อนโยนเข้าไว้ นะครับอย่าไปสนใจกับใครบางคนที่เข้ามานะครับพูดจาเสียดสีนะผมพูดจาหยาบคายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปสนใจนะผมท่านจงรอจังหวะดีๆรับถ้วยทองเหรียญทองของท่านดีกว่า นะครับเหรียญทองใหญ่เบ้อเริ่มนะผมบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าตกตำแหน่งถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72 ล้านทำไมจะไม่ได้นะบางคนบอกตัวเองข้าพเจ้าไม่มีทาง นะผมมันไม่แน่นอนนะจ๊ะ นะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนานี่แหละจะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจแต่เวลามีบุญขึ้นมาทีไรก็จะเจอศัตรูหมู่มารเข้ามารุมเร้า เพราะฉะนั้นท่านทุกควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร นะผมหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงทะเลาะวิวาทเจอคนยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็ต้องสู้กับมันอย่าไปกลัวนะผมจะให้ทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับเขาหรือยังไง นะผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้กับคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกลั่นแกล้งนะผมให้ท่านมีความสุขเข้าไว้นะผมใช้ชีวิตให้มีความสุขไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันมีความสุขให้มากที่สุดนะผมทำอะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่ามีความสุขปฏิบัติธรรมก็ได้นะก็มีความสุขนะ หายใจก็พูดหายใจออกโอ้ยนิ่งสบายไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น นะผมชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ